เออเออโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยเจ็บหัวจังเลยอุ้ยเผลอไปกระแทกอะไรหรือเปล่าเนี่ยแล้ว อะไรเนี่ยทำไมฉันมานอนอยู่ตรงนี้ได้เลยเนี่ย เฮ้ยถ้าจำไม่ผิดนั่งเครื่องบินไปปารีสอยู่นี่นะ เฮ้ยแล้วทำไมโอ้โหสภาพ เครื่องบินตกเลยเนี่ย โอ้โห วันนี้เรายังจะอุตส่าห์รอดมาได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ยคนอื่นในเครื่องจะเป็นไงบ้างเนี่ย แล้วทำไมเหลือแต่เราคนเดียวเนี่ยในเครื่อง เฮ้ยโหแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้อยู่โอ้โหอยู่ในป่าเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีควัน เอ้ย นั่นมันหน้าตาคุ้นๆเออสวัสดีครับเอาเฮ้ยคุณกัปตันกัปตันนี่ นักบินคุณนักบิน
เอ้าเอ้ยเดี๋ยวนะ นี่นายยังไม่ตายอีกเหรอ
เออใช่ครับผมยังไม่ตายเอาเอาคุณโอ้ยหน้าตาคุณคุณอีกแล้วเอาคุณก็รอดเหรอครับเนี่ย
เอ้า เออนี่คุณจะไม่ตายเหรอโอ้โหอะไรเนี่ยผมอุตส่าห์ทำหลุมศพไว้เผื่อเลยเนี่ย
หายไหน เอ้า
เนี่ย
ผมผมยังไม่ตายเนี่ยผมยังอยู่
อ่ะอ่ะ
อืม
โอ้
อ่ะเดี๋ยว
โหขุดแล้วผมขุดไว้ทำไมเนี่ยโอ้เสียเวลา
ขุดฟรีนะ
ไม่ไม่เดี๋ยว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 นะครับพวกคุณแล้วคนอื่นล่ะครับที่แบบอยู่ในเครื่องบินอ่ะไฟเดียวกับพวกเราอ่ะ
อ๋อ
บางคนก็รอดบางคนก็ไม่รอดนะ
คนอื่นๆอาจจะมีเสียชีวิตบางส่วนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่คนเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็เหลือน้องผมอีกหนึ่งคนชื่อไอเนื้อ
เออแล้วก็เหลือคุณคุณกัปตันกัปตันเครื่องหรือนักบินใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่
เออเหมือนจะมีผู้โดยสารอีกหนึ่งคนนะแต่ไม่รู้เขาเข้าไปในป่าเขาน่าจะไปหาสัตว์มั้ง
อ๋อครับแล้วคุณพวกคุณรู้ไหมเนี่ยว่าพวกเราแบบอยู่ที่ไหนเนี่ย
เอ่อเท่าที่ผมไปสำรวจมานี้เหมือนน่าจะอยู่ในเกาะล้างนะครับแต่ตอนนั้นเหมือนผมเห็นป้ายหน้าบ้านสักคนอ่ะเออมันเป็นแบบบ้านร้างนะอ่ามันอะไรมาดากัสการ์อะไรไม่รู้อะ
เกาะมาดากัสการ์เหรอ
อ่ะใช่ครับผมน่าจะใช่นะ
เฮ้ยแล้วนี่พวกเราจะเอาไงกันต่อครับเนี่ย
ก็ก็ต้องตั้งแคมป์ตรงเนี้ยเพราะตอนเนี้ยผมได้ส่งสัญญาณช่วยเหลือไปทุกรูปแบบแล้ว
เออไม่ไม่ไม่แล้วคุณนักเออไอยจะเรียกคุณเนี่ยเออว่าแต่คุณคุณชื่ออะไรครับ
เออเรียกว่าแอนก็ได้นะ
เออคุณคุณแอนคุณได้แบบเหมือนส่งสัญญาณวิทยุแบบขอความช่วยเหลือยังครับ
อ่าส่งไปแล้วล่ะ
อ๋อแล้วนี่พวกเราเอาไงต่อครับเนี่ยแล้วยังมีคนอื่นอีกไหมครับที่รอดเนี่ย
อ่ามีอีกสองคนครับผม
อ๋อนั่นไงเหมือนผมจะเห็นแวบๆนะอยู่ในป่านั่นน่ะ อ๋อนั่นไงว่านั่นสองคนนั้นป่ะครับ
อ้าวไอเนื้อน้อง ไอเนื้อไปไหนมา
ไปล่าสัตว์มาครับพี่
เอออะอะอะไรครับคุณ
เข้าไปเลยไหมเข้าไปเลย
เขาใช่คนเหรอเขาเขาเขาใช่คนหรือเปล่าครับหรือว่าคนป่า
ของคุณเนี่ย ซอมบี้อะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เขาใช้คนแบบ
อะไรของคุณเนี่ย
You you can speak Thai อ๋อเขาน่าจะเป็นคนต่างประเทศแน่เลยครับ
อ่าวอไอ้นี่ชิงเฉินชางชี โอ้ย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 ใจเย็น
โอ
โอ้ย
ครับใจเย็น
้ย
โอ้ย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 
เออแล้วเอาเอาไปว่าเดี๋ยวเอ้ยเนื้อนี่อ๋อพวกคุณไปล่าสัตว์มาเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับผม
You can speak Thai I don't understand you
พูดดีๆ พูดดีๆพูดดีๆเว้ยพูดดีๆ
พี่เฟอร์พูดดีๆครับพี่เฟอร์ครับ
เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลยเมื่อกี้เรายังกินกินด้วยกันเลยนะ
ไปไปหาสัตว์มาฆ่าไปหาสัตว์มาฆ่า
อ๋ออ๋อครับเออ
เมื่อกี้เหมือนคุณไม่ได้ใช้เสียงนี้นะ
เออ <coughs> ไปหาสัตว์มาครับ
อ๋อครับครับ
รอไป
แอคทำไมเนี่ย
เออเออเอาเอาอันอันนี้ครับเออโอ้
ห้องใต้
อ่ะโอ้โห
ใจเย็นครับตอนนี้พวกเราเหลือกันแค่นี้แล้วนะครับเราต้องช่วยเหลือกันนะครับไม่ใช่มาด่ากันนะครับแบบไอ้ควายอะไรเงี้ยไม่ได้ครับ
อ๋ออ๋ออ่า
อ๋อครับ
แล้ว
เออ
แล้วพวกเราเอาไงต่อกันดีครับเนี่ย ต้องการอะไรเพิ่มไหมครับพวกฟืนอะไรเงี้ย
ก็เอ่อฟืนก็เต็มเนี่ยเต็มพื้นเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่ารอยเครื่องบินอะแบบไถมาเนี่ย
คุณเห็นเป็น อ่าเครื่องตัดหญ้าเหรอคุณ
ผมว่าน่าจะใช่นะทุย
อะไรของคุณเนี่ย
โอ้ยแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเลขห้าเหรอ
เอส โอเอส ไง เลขห้าตรงไหนมัน เอส โอ เอส
อ๋อนี่ไง S แล้วก็ O S อ๋อโอเคครับ โอ้ย แล้วพวกเราต้องอยู่กันบนเกาะนี้ไปถึงนานแค่ไหนครับเนี่ยจนกว่าจะมีคนมาช่วยพวกเราเนี่ย
ก็ก็ใช่เลย
ว่า ในอีกอีกสักพักหนึ่งน่ะก็ว่ามันทำงานช้าหน่อยนิดนึงพอดีเราอยู่ไกลนะ
อืม อดเลยอุตส่าห์จะไปเที่ยวปารีส จะไปแบบพักร้อน
โอ้ยไม่ตายก็บุญละ
อืมก็จริง แล้วว่าแต่ คุณชื่ออะไรครับ อ๋อ เอาเอาเอาแบบว่าเออแล้วอันนี้คุณรู้สึกคุณชื่อเนื้อใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับผมชื่อเหนือครับ
เอาแล้วทำไมเออคุณคุณหนวดลุงลุงหนวดคนนั้นบอกว่าคุณชื่อเนื้อ
หนวดอะไรคุณผมอายุ ยี่สิบ
แล้วทำไมมีหนวดแล้ว
ก็ไม่โกนอะ
เออเออแล้วว่าแต่คุณชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อผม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 ชื่อโชว์ครับผม
อ๋อคุณชื่อโชว์แล้วอันนี้สรุปคือชื่อเหนือไม่ใช่เนื้อ
เนื้อ
ชื่อเหนือเหนือ
เฮ้ยอะไรของพวกคุณเนี่ยผมรู้สึกปวดหัวจังเลย
ผมชื่อเนื้อ
เฮ้ยแล้วตรงนี้อะไรครับเนี่ย เอาไว้นอนเหรอ
ก็ก็แคมป์ไงก็แคมป์ไง
อ๋อ
มันเป็นของยังชีพที่มันอยู่ในห้องเก็บของของเครื่องบินอ่ะ
เออแต่ว่าตอนนี้คือในเครื่องบินคือเละมากเลยนะ นี่อย่าบอกนะว่า แอร์โฮสเตสก็ไม่รอดเหรอ
อืมอยู่ในหลุมนั้นไปแล้ว
โอ้ไม่นะผมอุตส่าห์จองผมอุตส่าห์มองไว้คนหนึ่งกลับว่าจะจีบ
เออคุณคุณอยากเป็นแฟนกับซอมบี้ไหมล่ะ
เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มามาตื่นเร็วครับมาแล้วครับตามมาครับตามมา
เออผมไม่เอาใจเย็นใจเย็นโอ้ซอมบี้อะไรคุณไร้สาระ เออแต่ว่ามันจะมืดแล้วนะครับเนี่ย แล้วคืนนี้เราจะอยู่กันยังไงอะ
ก็นอนในนี้แหละคุณยุงขอบอะช่างเปรตมัน
แต่มันเอาเป็นผมผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราต้องแบ่งเวรกันอ่ะเผื่อว่าแถวนี้ในป่ามันจะมีสัตว์ดุร้ายเงี้ยก็แบบเฝ้ายามสักสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็สลับกันนอนนอนตรงนี้สักส่วนหนึ่งแล้วก็ไปนอนในเครื่องอีกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย ว่าในเครื่องอ่ะครับ
ผมว่านะ เออผมว่านะถ้าเราจะแยกกันเราจะไม่ดีนะในการนอนแยกกัน
งั้นผมว่านอนในเครื่องเนี่ยดีสุด อย่างน้อยก็มีอะไรคุ้มหัวเรา
คุณ ผมผมเจอแบบคล้ายๆมันเป็นแบบเป็นมุ้งอ่ะคุณ
ไหน
ในเครื่องอ่ะเนี่ยอันเนี้ย
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นมุ้งอ่ะคุณ
ไหนไหนไหนเออ เออจริงด้วยมันมันเป็นมุ้งอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยก็ค่อยปิดตรงนี้เอา จะได้ยุงจะได้เข้าน้อย
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยคุณมันจะมืดแล้วนะแล้วพวกเราจะอยู่กันกันจุเลยเนี่ยมันเล็กนิดเดียวเองนะ
ๆก็อยู่ไปอยู่อยู่ไปเถอะคุณ
เอองั้นงั้นเอาไปงั้นเหลือทางไว้เหลือทางไว้สักนิดนึงเผื่อเข้าเผื่อออกเนาะ ไปไปไปพวกเรามัน อืมเอาไปว่าเดี๋ยวอืมใครจะอยู่กะแรกอ่ะใครจะอยู่กะแรก
เดี๋ยวผมเองก็ได้
อ่าผมว่าอีกคนนึงดีกว่าไหม
เอาอะไรตามที่
ผมเหรอ
อืมได้หมดอ่ะได้หมดได้หมดงั้นเดี๋ยวผมเป็นกะสองแล้วกันกับอืมคุณ
อืม
อืมคุณ <laughs> แล้วกันนะ
<laughs>
<laughs> ดูชื่อเขาสิ
ก็เขาไม่บอกชื่อผมอ่ะ
<laughs> โอเคโอเค
เออโอโอเคนะคุณ
เออ ผมผมผม เออเออเออคุณครับคุณครับคุณหัวคุณคุณหัวน้ำตาลหรือคุณหัวเคครับผมชื่อผมชื่อ
ฮะ เออผมผมผมชื่อเบครับ ผมชื่อ beta ครับผมชื่อ beta
เอาเอาคุณ คุณ คุณคุณ beta ครับผมชื่อสุหล่อต่อยตึงครับ
อ๋อโอเคครับคุณสุดหล่อต่อยตึงงั้นผมกับคุณเป็นกะสองแล้วกันนะครับ
โอเคครับสุหล่อ
อ๋อคุณสุดหล่อครับผม
เออแต่ว่ามันจะมันจะมืดแล้วนะครับผมว่าเราเรานอนพักผ่อนกันดีกว่าไหมครับเผื่อพรุ่งนี้จะมีคนมาช่วยเราอะ
แล้วเท่าไหร่นะครับ
โอเคครับสุหล่อได้ได้ดีกว่าได้
นะครับเอาคุณ
อะไรครับสุดหล่อแต่จริง
เออครับครับสุดคุณสุดหล่อต่อยตึงเราต้องนอนพักกันก่อนครับเพราะเรากะสองนะครับเนี่ย
ได้
เอา
ได้
อยู่ในนี้ไป
เอา
เอาขังเลยเนี่ย
ไปละผมกลับบ้านละเจอกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอา เอาเฮ้ย จะทำไหมคุณมีบ้านกลับเหรอ
เออจริง คุณคุณจะกลับยังไง
ก็ก็เอาบ้านก็เอาเอ่อพึ่งบ้านใครสักคนในเนี้ย
โอ้ย อืมบ้านผมก็ได้นะผมก็อยู่คนเดียว
โอ้โห
ไม่ผมหมายถึงบ้านในเกาะนี้โอ้
โอ้จบแล้วผมกะจะหาเพื่อนไปนอนบ้านด้วยผมเหงาไง
โอเคนะเดี๋ยวผมเฝ้าเอง
เออไปไปงั้นงั้นเอองั้นเดี๋ยวผมนอนพักก่อนแล้วกัน เออเออ
พวกคุณพวกคุณตื่นได้แล้ว
เออ อะไรมีอะไรครับ
มีซอมบี้เต็มไปหมดเลย
อะไรของคุณเนี่ยตั้งแต่
ฮะ อ้าวทำไม
ตั้งแต่เย็นแล้วนะ
ถ้าไม่เชื่อคุณออกมาดูดินี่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 
แล้วใครทำเสียงอะไรเนี่ย
โอ้
ไหน
เสียงซอมบี้
โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยจริงๆด้วยเอา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาไงอะ เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
จะดีเหรอออกไปอย่างนั้นอะ เฮ้ยเนี่ย
มันไม่มันไม่กัดเหรอนะ
นั่นนี่เออคุณคุณโชว์ออกมาก่อนดีกว่าไหม
มันกัดคุณมันกัด
เฮ้ยเอาไงดีอะ
เฮ้ยมันไม่มันไม่มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมันมาแล้ว
เฮ้ยมันมันมันมีอีกอะมันมีอีกอะมันวิ่งมาแล้วเนอะเอาไงอะ เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มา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 ทำไมทำไม
มีอาวุธไหมมีอาวุธไหมมีอาวุธไหมใครมีอาวุธบ้าง
ทำไม เออใน
ผมมีผมมีผมมี
ในรัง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 
ใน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 รังไหนอ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้มีแค่นี้เหรออยากอยากได้ปืนอ่ะใครมีปืนว่าใครเคยพกปืนมาบ้าง
เออเออมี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 ในในหลังในหลังเครื่องหลังเครื่องเออมีมีหลังเครื่องหลังเครื่อง
ฮะมีจริงดิ เอาเอาเอาไปสิไปเอาสิรออะไรอ่ะ
ไปสิไปเลย
โอ้ยติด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 
ไปไป
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอันนี้มันเกาะอะไรกันแน่เนี่ยเกาะซอมบี้เหรอ
โอ้ยมีซอมบี้ในเครื่องด้วยนี่
น่าจะใช่
โอ้ยระวัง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 โดนกัดนะคุณ ไหนไหนไหนมีปืนไหมเอ้ยนี่ไงนี่ไง
นี่นี่นี่ในนี่ในนี่ในนี่
เออผมผมขอลูกซองนะผมขอลูกซองนะ
เร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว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 
เออตอนมันมีปืนพกกับมีปืนพกกับลูกซองเอ้ยเออปืนพกกับลูกซองใครใครจะเอาปืนอะไรหยิบหยิบเลยครับหยิบเลยหยิบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้าให้ อ่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาปืนพก
ผมเอาปืน
ผม
มาให้ผมหน่อย
พกให้ผม
เจอปืนอยู่หน้าเครื่องด้วยอ่ะ
ปืนอะไรอ่ะ
ปืนอะไรอ่ะ
มันมีมันเป็นปืนกล็อกอ่ะคุณ
นี่อย่าบอกนะว่าอาชีพนักบินไม่พอกินอ่ะเอ้ยนี่
เออ
มีมีเออโอ้ย
โอเค โอ้ย
อุ้ย เกือบไป
เอ้ยระวังโอเค
โอ้ยโอ้ยต้องระวังหลังให้กันแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยใครมีอาหารบ้างผมหิวอ่ะ
มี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 
ผมมีผมมีผมมี
เออขอขอหน่อยครับขอหน่อยขอหน่อยไม่มีแรงไม่มีแรง
ไหนอ่ะ
โอ้ผมได้เนื้อซอมบี้มาด้วย โอ้ยคุณโชว์อย่างเฟี้ยวอ่ะคุณโชว์นักฆ่าเก่ามาครับเนี่ย
โอ้ย <laughs> นั่นนี่
ตีลังกาหมุนหมุน
แล้วตัวตัวนี้ตัวนี้มันโดนขังอยู่เนี่ย
อ่ายิงทิ้งเลยยิงทิ้งเลย
เออคุณคุณคุณสุดหล่อพ่อรวย ชื่อโอ้ยใจเย็นอย่าอย่าอย่าเพิ่ง
รอต่อยตึง
โอ้ย
ยิงผม มีอีกไหมเนี่ยโอ้ยนั่นทางนั้นมีอีกตัวเดี๋ยวผมจัดการเองตัวเนี้ยโอ้เดิน
เอาเร็วเลย
อืม
โอ้ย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 ใครยิงเนี่ยโอ้ย
อืม
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บมือ
<chuckles>
โดนมือเต็มเต็มเลยนะ
ผมขอโทษครับผมขอโทษผมขอโทษครับผมขอโทษ
เฮ้ยคุณคุณคุณ
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ย
อะไรเนี่ย
เออ save
ที่นี่มันเกาะอะไรกันแน่เนี่ยทำไมมีซอมบี้ได้อะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า save กระสุนไว้หน่อยเพราะว่าผมว่านะถ้าเราถ้าเราเดินไปอีกที่หนึ่งอาจจะเจอมันอีกก็ได้แต่เดี๋ยวตอนนี้เราต้องออกจากออกจากที่นี่ก่อนเพราะงั้นที่นี่เนี่ยมันอันตรายแล้ว
ผมเห็นด้วยอ่ะต้องเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเก็บเสบียงเท่าที่จำเป็นไปแล้วกันนะ
เอาเร็วเลยเดี๋ยวผมเฝ้าให้
โอเคมีอะไรบ้างอะเสบียงอ่าเตียงเตียงเออ
เก็บตรงเก็บเต็นท์ไป
เออเตียงเอาไป ปึ๊บ แล้วก็เออมีอะไรอีกบ้างเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออโทษครับ ๆ ๆ
เอออันนี้อันนี้ไม่ต้องหรอก เออผมผมว่าแค่นี้แหละผมว่าแค่นี้แหละไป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  โอ้แต่แต่ผมยังได้ยินเสียงมันอยู่เลยอ่ะ
โอเคพร้อมยังพร้อมยัง อยู่ไหนน่ะ
เออผมผมว่าช่างมันเถอะผม
คุณหลอนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่รู้ว่าผมว่าเราไปกันดีกว่าครับผมว่าเราเข้าป่ากันดีกว่า
โอเคเอาทุกคนถือปืนเอาไว้นะ มันอาจจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้
ปืนทั้งดาบเลย
โอ้ ยผมได้ยินเสียงอีกแล้วอ่ะ
ระวังระวัง
โอ้โอ้
อืมไหนสงคราม
โอ้ยเนี่ยเนี่ยตรงตรงผมก็มี อืม
โอเคโอ้ยอุ้ยระวังนะเดี๋ยวอย่ายิงกันเองนะ
นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ย
พวกคุณรีบมาเร็วพอดีผมเป็น
นั่นไงบอกไม่ฟังเลย
ผม
อืม
โอ้ย
เป็นนายพรานเก่าอะ
โอ้ โอ้นี่นี่มีอีกแล้วไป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 
โอเค เอาทุกคนไปกระสุนเอาไว้นะอย่ายิงมั่ว
ครับครับเดี๋ยวผมเติมกระสุนก่อน
เมื่อกี้มีคนเมื่อกี้มีใครก็ไม่รู้ยิงโดนแขนผม
เอ้ยขอโทษละกัน
เอ้ยตรงตรงนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยพวก
เออนั่นเป็น
เฮ้ยตรงนี้มีรถ
คุณมีรถด้วยอ่ะ ไหนไหนไหนมีน้ำมันไหมนี่มีน้ำมันไหมคุณคุณโชว์เช็คหน่อย
โอเคเดี๋ยว
มันไม่มีอะ
มันใช้มันใช้ได้หรือเปล่า ไม่มีเหรอ
แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะแป๊บนึงขอเช็คตรงนี้ก่อน
จริงด้วย
โอ้ตรงโอ้ตรงนี้ก็มีโอ้ตรงนี้เต็มเลย
เหมือนจะเป็นเสาสัญญาณนะครับ
โอ้ย
เนี่ย
ทำไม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 
โอ้ หลบหลบหลบอืมอืมอืมโอ้ยอย่ายิงผมอย่ายิงผมใจเย็น
เออขอโทษครับ ขอโทษครับ
โอ้ย
โอเคตายหมด เอ้ยตรงนี้กล่องอะไรอ่ะ
เฮ้ย มีน้ำมันเต็มเลยคุณ
โอ้ยสวยสิเรามีทางรอดแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวเอาเอาเอาไปเผื่อก่อนเอาไปเผื่อหน่อย โอเค ไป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 ผมว่าเราใช้เราใช้รถกันดีกว่าเราใช้รถดีกว่า
ก็มีถ้ามันมีให้ใช้ก็ใช้สิครับแน่แหม
ไป โอ้คันนี้ก็ไม่มีน้ำมันอ่ะ เออเดี๋ยวเติมก่อน
เดี๋ยวเติมเลยเติมเลยมามาเติมมาเติม อ้าวเติมแล้วล่ะ
เอ้ยเสียงเสียงรถใครเสียงใครปีบรถอ๋อตกใจหมด โอเคโอเค
เอาเดี๋ยว
มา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 
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณคิดแล้วนั่นแหละเดี๋ยวผมเข้าได้มา
มามามาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยวผมอยู่นี่นะด้านหลังนะ
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมโปรดตอบด้วย
เอ้ยเสียง
พวกเราเป็นหน่วยกู้ภัย
เอ้ยนั่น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 
มีใครอยู่ไหม
เฮ้ยไหน
นั่นนั่นเออ
เฮ้ยคุณพวกคุณเฮ้ยพวกคุณพวกคุณพวกคุณ
ผมครับผมผมผมยังอยู่ครับผมยังอยู่
ผมครับผมครับ
ดีเลย อย่างน้อยก็ยังมีผู้รอดชีวิตตอนนี้ผมว่าพวกเราต้องหาทางออกจากเกาะนี้ก่อน ผมไม่รู้แล้วพวกลุง
เออ
<coughs> ขอโทษทีพอมันสถานการณ์คับขันฉันลิ้นพันนะ
เออไม่ไม่ไม่อะไรครับ
เอาเป็นว่าตามพวกเรามาดีกว่า
เออได้ได้ครับผมว่าขึ้นขึ้นรถกันดีกว่าไหมครับ
ได้ฉันจะพาไปขึ้นเรืออีกฝั่งหนึ่ง
เออครับครับครับ
ไม่สิฉันจะเป็นคนขับสินานลงมาสิ
เออเออได้ได้ครับได้ครับ ไปทุกคนขึ้นขึ้นรถขึ้นรถ
บอกไว้ก่อนฉันขับรถไม่แข็งนะ
อ้าว
แย่ละ
ให้ตายสิ ไม่นึกเลยว่าจะมีคนมาติดเกาะนี้เฮ้ยข้างหน้ามันมีซอมบี้อยู่อีก ให้ตายสิ
โอ้
พวกคุณลงไปก่อนเลย
ยโอ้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 ย
โอ้ย
พวกคุณลงไปก่อน
โอ้ยมันมันมัน
ปาไปเลย
เลยเดี๋ยวผม
มันมัน
ปาไปเลย
จัดการมันเอง
มันมัน
ที่นี่ปล่อยพวกเราเอง
โอ้ย ในในเรืออยู่ไหนอะครับ
เรืออยู่ข้างล่างเดินลงไปเลย
โอ้โอ้ผมผม
ทางนี้พวกฉันจะจัดการได้เอง
ชึบชึบโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนเรือวะเนี่ย
น้อยกว่าที่คิดแฮะโอเคเราไปกันเถอะเพื่อน ฉันว่ามันหมดแล้วล่ะ
ไหนอ๋อนี่ไงเรือเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นคุณโชใจเย็นขับขับรถมาเลยเนี่ย ชึบ ชึบ โอ้ย คุณเฟอร์ขึ้นเรือคุณเฟอร์คุณเฟอร์
อ้าวอีกคนนึงอะ หัวฟ้าขึ้นเรือเลย
ไปไปนำนำทางเลยครับนำทางเลย
มาเราจะกลับบ้านด้วยกัน
โอ้ยใจเย็นอย่าไปชนผม